ทุกคนเป็นห่วงแกเห็นไหมเนี่ย ตื่นมาทะเลาะกันได้แล้วนะ ยายพิมพ์ทุกคนกำลังพยายามเพื่อแกอยู่นะ
ไอ้ทีไอ้เพื่อนรัก แกต้องตื่นมาเดี๋ยวนี้ แกเห็นไหมเทียนใกล้จะหมดแล้วนะเว้ย
เฮ้ย อย่าทำอะไรเหลนเขยกูนะเว้ย
ค่ะ คุณแม่
ขอให้จิตบริสุทธิ์ของผมเชื่อมโยงกับคุณทั้งสอง ตื่นขึ้นมาเถอะนะครับ ตื่นขึ้นมาเถอะนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
ยายพิมพ์ ยายพิมพ์ โอ้ยแกฟื้นแล้วอ่ะฉันเป็นห่วงแกมากเลยนะ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดสิเกิดเรื่องใหญ่ด้วยแกพอจะมีเวลาฟังทั้งวันไหมล่ะ
ก็เล่าให้ฉันฟังสิ
เอาสั้นๆง่ายๆนะจู่ๆอ่ะแกก็เป็นลมเหมือนกับคนใกล้จะสิ้นใจอ่ะคุณทีอ่ะคิดว่าแกกำลังโดนผีเล่นงานอ่ะเขาก็เลยทำพิธีเพื่อตามแกไปในโลกวิญญาณอ่ะ ส่วนที่เหลือแกก็ถามคุณทีเอาเองนะ
ในที ในที ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ในที
เฮ้ยไอ้ที ตื่นสิวะ อย่ามาแกล้งอู้แบบนี้เฮ้ย ไอ้ที
ทีในที นายฟื้นขึ้นมาสิฉันขอร้อง
เฮ้ย เอะอะโวยวายอยู่ได้ คนจะหลับจะนอน คนจะตายอ่ะ มันก็ต้องตาย ถ้ามันจะไม่ตายมันก็ไม่ตาย
ไอ้ทีตื่นสิวะ อย่ามาแกล้งอู้แบบนี้นะเว้ย ไอ้ทีตื่นมา แกตื่นมาแล้วก็ไปบอกคุณหมอพิมแพรว่าแกช่วยเขาอย่างไง
นายที ตื่นสิ นายที
ไอ้ทีอย่ามาล้อเล่นแบบนี้นะ ธุระของแกกับคุณหมอพิมแพรยังไม่เสร็จนะเว้ยเรายังต้องเดินทางกันต่อนะ ไอ้ที
นายที นายที นายทีฟื้นสินายที
ผมว่าที่คุณทียังไม่ตื่นเนี่ย เขาไม่ได้ล้อเล่นหรอกครับ
เทียน เทียน ตายแล้วเทียนใกล้จะหมดเล่มแล้วอ่ะ
ทำไมชีพจรเต้นช้าลงอะ
ฮะ
ฮะ
นายที
ใจเย็นก่อนนะยายพิมพ์
จะใจเย็นได้ยังไงล่ะแกจะปล่อยเขาตายต่อหน้าต่อตาฉันแบบนี้เหรอ นายที ตื่นสิ ตื่นเถอะนะ
ไม่น่าเลย เราไม่น่าปล่อยให้เขากินยานั่นเข้าไป
มันจะทำเพื่อคุณหมอ ไม่มีใครห้ามมันได้หรอก
เฮ้ยไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้ว ไม่รู้อะไรกันเลย ความรัก มันทำให้เกิดชีวิต
เปลวเทียนละลายแทบเพื่อเป็นแสงอันอำไพชีวิตมันลายไป เหลืออะไรไว้ทดแทนอ่ะ
มึงบ่นอะไรของมึงวะ
พนม จงรีบกลับไปก่อนเถอะเทียนกำลังจะละลายหมดเล่มอยู่แล้วกลับไปเลย ไปเร็ว
ไม่ได้ ผมจะปล่อยให้คุณทวดสู้กับไอ้หมอผีคนนี้คนเดียวไม่ได้
บอกให้กลับไปเดี๋ยวนี้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไรเดี๋ยวดูแลจัดการเอง
แล้ว คุณหมอพิมแพรล่ะครับ
เหลนพิมแพรน่ะปลอดภัยดีไม่ต้องห่วงรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ไป
ฉันเคยช่วยชีวิตนายไว้ แล้วฉันก็จะทำอีก ตื่นสิ ตื่น นายที
คุณทีตื่นแล้ว
ที
คุณทีตื่นแล้ว
ไอ้ทีเพื่อนยาก แกฟื้นแล้วเว้ย
ฉันตื่นแล้วเหรอ ฉันตื่นมาได้ยังไงอะ
คุณหมอพิมแพรเขา จูบแกวะ
ความรัก ทำให้โลกสวยงาม
ขอบคุณนะครับ
ผมนี่ อยากจะกินยาสักหนึ่งกำมือ ถ้าผมไม่ตื่นนี่ผมอยากรู้จังเลยว่า คุณการจะทำยังไง
แต่จะบ้าหรือเปล่า
ขอบคุณที่ช่วยชีวิตผมไว้อีกแล้วนะครับ